วันนี้พาทำเมนูปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายครับ ปลาช่อนกรอบๆผัดขึ้นฉ่ายหอมๆ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ น้ำมันท่วมๆเลย แล้วก็นำปลาช่อนเนี่ยครับลงไปทอดให้กรอบก่อนเลยครับ ปลาช่อนเนี่ยเชฟก็จะล้างแล้วก็ทาเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ สมัยนี้สะดวกแล้วครับ สั่งซื้อมาจาก ตามร้านตลาดสดเลยนะครับ ก็ให้เขาหั่นให้เขาแล่ให้ตามที่ต้องการเลยครับ สุกกรอบตามที่ต้องการแล้ว ก็ตักขึ้นพักได้เลยนะครับ ตั้งกระทะใหม่อีกทีนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับเหมือนเดิมเลยครับ ผัดกระเทียมสับให้เหลืองหอมก่อนครับ กระเทียมได้ที่แล้วครับ ก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวลงไปผัดครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ตัดน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันให้หมด แล้วก็ตามด้วยปลาช่อนทอดของเราลงไปได้เลยครับ ผัดปลาช่อนให้เขาน้ำเข้าไปสักเล็กน้อยนะครับ จะได้มีรสมีชาติขึ้นมา เพิ่มความหอมด้วยขิงซอยเข้าไปครับ แล้วก็ ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะครับ โรยพริกแดงซอยลงไปเพื่อตัดสีสันนะครับ ให้สวยงาม แล้วก็ผัดทุกอย่างรวมกันเลยครับ เอาให้ผัก โดนความร้อนสุกให้หมดเลยนะครับ เขาจะได้ไม่ดำ เมนูนี้ทำกินกันน่าจะถูกปากกันทั้งบ้านเลยนะครับ สามารถกินได้ทั้งข้าวสวยและข้าวต้มเลยครับ เหมาะไปหมดเลยครับ ลองทำทานกันดูนะครับ